มาถึงคลิปนี้นะครับจะเป็นเพลง Sway นะครับที่เราจะใช้วิธี cover ในเทคนิคของ Finger Style และก็เทคนิคของกีตาร์ฟลาเมงโกนะครับ สำหรับอันนี้ ในคอร์ดตรงที่เล่น intro หรือว่าโซโล่มันใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็โซโล่ก็เหมือนกันกับ intro ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ โอเคทีนี้สลับตรงนี้คอร์ดมีอะไรบ้างคอร์ดแรกคือ D minor ตาดาปะปะดาปัมแล้วก็มาที่ G minor แล้วก็กลับไปที่ D minor อีกทีปะดาปะปัมปัมปัมทีนี้ปะดาปะปัมปัมปัมตรง A แล้วก็กลับไป D minor ปะดาปะปะปะปัมนะปะดาปะปะดาปะ ปะดาปะปะดาปัมปะดาปะปะดาปัมปะดาปะปะดาปัม ตรงเนี้ย มันจะเล่นอยู่แค่นี้นะครับทีนี้ ตรงที่เราจะเล่นโซโล่เราจะเล่นยังไงนะครับเวลาที่เราจะเล่นโซโล่ถ้าเสียงตัวโน้ต pure ๆก็คืออันนี้ เห็นไหมแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มันก็เข้าลองนะครับโอเคเราจะมาฝึกไปทีละ lick นะครับ lick แรกคืออันนี้เราจับแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นรูปของตัวโน้ต ใน D minor 7 ก็คือตัวนี้ ถ้าเราจับตรงนี้เห็นไหมนี่ D minor พอเรานิ้วก้อยออกก็เป็น D minor 7 พอเรามาจับตรงนี้ เพื่อที่เราจะเล่นทางนิ้วแบบนี้นะ โอเค ทีนี้ เริ่มแรกเราฝึกง่ายๆก่อนเราเล่นเบสแค่ตัวเดียวก่อนคืออันนี้ นะ ลิกแรก ทีนี้พอถัดไปก็ โอเคเราฝึกไปทีละลิกแบบนี้ เห็นนะตรงนี้ก่อน อีกทีหนึ่ง จับแบบนี้ทับแบบนี้เห็นนะ โอเคทีนี้ถัดไปพอเราเริ่ม G ตรงเนี้ย G minor จังหวะที่1ใช่ไหมแล้วเราก็ไปต่อแบบนี้ เห็นนะ แค่นั้น แล้วมันจะไปลิกถัดไปก็จะไปลงที่คอร์ดถัดไปอีกทีหนึ่ง โอเคจริงๆแล้วลิกเต็มๆจะอยู่ตรงนี้มันจะมาลงที่ D minor เลยนะฮะแต่อันนี้ผมจะให้เราฝึกไปทีละคอร์ดให้มันง่ายๆก่อนให้เราแยกย่อยให้เราคล่องแคล่วก่อนนะครับโอเคตรงนี้อีกทีตรง D minor นี้ โอเคทีนี้มาตรง G minor นะอีกทีหนึ่ง ทีนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้พอลงจังหวะที่1เสร็จใช่ไหม ตาดาปะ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 มันจะไปแบบนั้นเลยนะครับเราเริ่มตรงนี้ก่อนเราฝึกตรงนี้ก่อน เล็กนี้ คือเราเริ่มโซโล่ตั้งแต่จังหวะที่1เลยคือนี้ นะ อีกทีหนึ่ง เวลาโซโล่สายล่างเราใช้2นิ้วนี้คู่กันนะนิ้วนางกับนิ้วกลาง นะ ทีนี้ถัดไปก็เหมือนกันสูตรเดียวกัน เริ่มจากจังหวะที่1นะฮะนี่ โอเคอีกทีหนึ่ง นะ โอเคทีนี้พอเราเล่นรวมกัน โอเค ทีนี้สลับตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ เล่นเบสเนี่ยในแต่ละคอร์ดเนี่ยเราเล่นสัก2ครั้งก็ได้ เมื่อกี้ที่เล่นไปนั้นเป็นลักษณะ3ครั้งใช่ไหมคือเป็นแบบนี้ ใช่ไหมแต่ครั้งนี้เราจะเล่นแบบนี้ มันก็ไม่ต่างกันมากนะครับมันเราแค่ตัดออกไปนิดหน่อยนะเราเล่นแบบนี้ แค่นั้น แล้วก็ อีกทีหนึ่ง โอเคทีนี้ถ้าเราจะสลับเบสก็ได้นะครับเราก็เล่นลักษณะเดียวกันแค่เราเพิ่มการสลับเบสเข้าไปอย่างเช่นถ้าเราเล่นตรงนี้เราจะใช้ D minor แล้วเราจะสลับแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเป็นลักษณะนี้ นะ แค่นั้น2ครั้งก็พอ เวลาเราเล่นเบสต่อหนึ่งบาร์ใช่ไหมหรือเราจะเล่นเป็น3ครั้งก็ได้ถ้าเราเล่นสลับเบสลักษณะนี้มันจะสวยกว่าใช่ไหมถ้าเราเล่นแบบนี้ เห็นนะ มันจะสวยกว่า นะ โอเคอันนี้เราไปฝึกดูช้าๆนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนนะครับอันดับแรกอย่างที่ผมบอกก็คือเราฝึกเล่นแบบแค่เบสตัวเดียวแบบนี้ให้ได้ก่อนใช่ไหม หรือจะแบบนี้ โอเคหรือจะแบบนี้ ทีนี้อันเนี้ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเคล็ดลับก็คือเราแค่ฝึก ไปจาก ทีละคอร์ดเลยนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกลางต้นก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้อีกทีนะผมจะทำให้เป็น ทั้งรูปทั้งหมดไปเลยให้ช้าๆแบบนี้ โอเค มันมีแค่นี้นะครับสำหรับ คอร์ดที่จะเล่นโซโล่หรือว่าเล่น intro นะครับ ทีนี้พอ ถัดไปมันก็จะเป็นช่วงที่มันจะเข้าร้องนะครับ When my rhythm start to play มันจะไปประมาณนั้นนะครับ โอเคสำหรับคอร์ดท่อน intro แล้วก็เมโลดี้ในช่วงที่เล่น intro หรือว่าโซโล่ก็มีแค่นั้นนะครับ มันเหมือนกันนะครับ ทั้ง intro หรือว่าท่อนโซโล่นะครับ แต่เราจะ improvise ก็ได้ถ้าเราชอบนะครับ เราก็ไปดัดแปลงเอาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปที่จะเข้าในท่อนร้องนะครับ ว่ามันจะใช้คอร์ดอะไรบ้างนะครับ แล้วเจอกันครับ